เกิดเรื่องราววุ่นวายคุณผู้ชมที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพราะว่ารถค่ะจากฝั่งเมียวดีเนี่ยแห่กันเข้ามาเติมน้ำมันฝั่งไทยไปดูภาพบรรยากาศค่ะ
อืม
โอ้โห
นี่ฮะ
คุณเอกดูสิ
ไม่เคยคิดว่า เอ๊ะมันจะเป็นผลกระทบขนาดนี้นะฮะ
เนี่ย คุณผู้ชมดูค่ะนี่คือโซเชียลเขามีการแชร์ภาพการจราจรบริเวณเชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งในฝั่งจังหวัดเมียวดีประเทศสหภาพเมียนมาพื้นที่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
บอกว่าการจราจรเนี่ยติดขัดอย่างหนักเลยเพราะว่ามีรถยนต์จำนวนมากเนี่ยหลั่งไหลเพื่อรอข้ามพรมแดนเข้ามาเติมน้ำมันในฝั่งไทย
อืม
จากมาตรการไงที่รัฐบาลของเราเนี่ยระงับการส่งน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นหนึ่งในมาตรการควบคุมเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ
อืม ครับ
ก็ตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ไม่ส่งน้ำมันไปให้เขาใช้นะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยในฝั่งเมียวดีประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมันอย่างหนักปัจจุบันค่ะฝั่งเมียนมาสถานีบริการน้ำมันขนาดเล็กปิดเลยนะปิดให้บริการเกือบทั้งหมดส่วนสถานีน้ำมันที่เป็นบริการขนาดใหญ่เนี่ยเปิดวันละหนึ่งชั่วโมงเองคุณเอกเดือดร้อนเลยนะ
ครับ อืมคือไม่พอจริงๆอ่ะ
ไม่พอจริงๆทำให้ไม่พอต่อความต้องการนะคะชาวเมียนมาก็เลยเนี่ยแหละค่ะมีความจำเป็นต้องขับรถมาแล้วก็ข้ามแดนมาเติมที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากส่วนราคาน้ำมันตอนนี้ฝั่งเมียนมาถือว่าโหดจริงๆค่ะถ้าเป็นสถานีบริการน้ำมันเนี่ยเบนซินเจ็ดสิบบาทต่อลิตร
ครับ
ดีเซลเจ็ดสิบเอ็ดบาทต่อลิตรส่วนร้านค้าทั่วไปที่เป็นร้านน้ำมันขนาดเล็กเนี่ยราคาสูงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อลิตรแล้ว
ครับ อืม นี่ฮะ แหม ไม่ ไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้นะ คือเรื่องของการขาดแคลนน้ำมัน แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าขาดแคลนทรัพยากรไง แต่ว่านี่คือหนึ่งในนโยบายที่เราต้องดำเนินการนะเนอะนี่ฮะ
ค่ะ